แต่ว่าบางท่านเพิ่นก็อ่า เกิดอันว่าฉุกเฉินในลีเนาะเพิ่นก็เอาไปขายเพราะว่าอ่าเพราะว่าเฮามีความจำเป็นด้านเงินเด้ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยแต่ละคนแนวความคิดของแต่ละคนบ่บ่คือกันเนาะอ่าบางท่านเพิ่นก็ อ่าไปซื้อไว้เนาะในช่วงค่ำลงแบบนี้นะบางท่านอันนี้นะแต่บางท่านเพิ่นก็ อ่า ไปขายออกเนาะเพราะว่าเพิ่นย่านเพิ่นย่านมันลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะบางท่านเพิ่นก็ซื้อมาเก็บไว้ตุนไว้เอาไว้ขายช่วงทองขึ้นเนาะ มันก็แนวความคิดของแต่ละคนพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่สามารถแบบอ่า ไปห้ามความคิดของแต่ละคนได้เนาะก็คือการกับเฮาเบิ่ง YouTube เบิ่งโซเชียลแหละบางท่านก็เบิ่งแล้วก็ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะกับทักทายสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตา เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ยพบพ้อกันคลิปนี้เนาะ ก็มาทักทายแล้วก็โอ้ลมกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตามเคยทุกคนเลย อ่า อยู่ในบรรยากาศตอนเช้าๆเลยมื้อนี้ อ่าก็ว่าเช้ากับบ่เช้าปานใดพี่น้องเอ้ยก็พอดีเซนะ ลงไปเวียกเนาะหลังจากที่โอ้ลมน้ำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้ว อ่าก็คือมื้อนี้นะ อากาศก็ครึมๆได้พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ตก สองสาม วันแล้วล่ะฝนก็ได้เนาะแต่ก็ครึมๆอยู่คือคือพายุสิมาบ่สิมาบ่หรือจังใดนี่ล่ะ <laughs> พายุสิมาบ่หรือจังใดพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ตามบ้านเฮานี่ก็ อ่าช่วงนี้ก็มีเวียกมีการมีงานก็ อ่าเรื่อยอยู่พี่น้องเลยทางอ่ะนะนายบ้านเพิ่นกะเพิ่นเพิ่นนั่นน่ะ คันสิว่าแล้วก็เพิ่นเลือกนายบ้านสุดใหม่หั้นนะเพิ่นเพิ่นพาประชุมเรื่อยพี่น้องเลย อ่าเมื่อกี้นี่ก็ประกาศอยู่เนาะหักโทรโข่งบ่ค่อยดังปานใดหักแค่เพิ่นอ่า เอิ้นประชุมอย่างพี่น้องเลย อ่าจังใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะ กะ อ่าสิมาเว้าเรื่องอ่ะนะ ตามกระแสพี่น้องเลย <laughs> ตามกระแสก็แม่นเนาะ ก็คือว่าช่วงนี้นะ อ่าแม่น้องมินตาก็เห็นแบบในคลิปในข่าวดอกพี่น้องเลยเนาะ กะ แต่ตามตัวจริงนี่กะแม่น้องมินตาก็เข้าไปในเมืองอยู่เมื่อก่อนนะเมื่อเมื่อก่อนนะพี่น้องเลยโมเมนต์เมื่อวานนี่เนาะเมื่อก่อนอีก อ่าก็เข้าไปในเมืองอยู่ กะธรรมดาอยู่เนาะตามตลาดอยู่ตาม อ่าตลาดเซโนฮะนะแต่ว่า อ่าตามเห็นในคลิปพี่น้องเอ้ยเห็นในคลิปในข่าวหรือว่าทางอ่า YouTube Facebook แบบนี้นะพี่น้อง มันแบบ เฮอฮาหรือว่ามันเป็นแบบมันดังหนนะเนาะ อ่ามันดังหรือว่าเป็นกระแสแห้งพี่น้องเอ้ยก็คือช่วงนี้น่ะ อ่าก็มีข่าวออกมาว่า ราคาอ่านะทองคำหนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเว้าเรื่องทองเรื่องคำมาเนี่ย <laughs> กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อเนาะมาคุยกันพี่น้องเอ้ยก่อนสิไปเวียกไปการเนาะ อ่าเห็นข่าวเห็นคลิปเพิ่นเอาลงหลายๆเนาะหลายๆช่องพี่น้องเลย อ่าส่วนหลายก็อ่า เป็นกระแสแห้งก็อยู่ทางฝั่งลาวหัวซั่นเนาะตามตามคลิปตามข่าวหั้นนะพี่น้องแต่ก็แม่น้องมินตาก็เป็นคนลาวอยู่พี่น้องเลย <laughs> แต่ก็ก็เข้าไปในเมืองอยู่เมื่อก่อนหั้นก็ได้แต่ก็ธรรมดาอยู่พี่น้องเอ้ยแถวเซโนเนาะ อ่าก็ธรรมดาอยู่ก็ตามปกติเนาะตามปกติอ่าเพราะว่า อ่าคนเขาเจ้าเขาห้านน่ะนะ ขายทองขายคำนี่ก็ อ่าสิขึ้นสิลงก็เห็นตลอดนะนะตามแม่น้องมินตาไปนะพี่น้องเลยก็คือช่วงทองขึ้นแห้งๆช่วงช่วงวังหนึ่งนี่ก็ อ่าช่วงมันเดือนเดือนก่อนๆเดือนวังหนึ่งนี่นะพี่น้องวังใดนี่เนาะก็เขาเจ้าก็แห่กันไปได้หลายเนาะ แม่น้องมินตาก็ยังคิดว่าเออทองขึ้นเนาะฮะ แบบทองขึ้นราคาเขาเจ้าก็คือมาหลายหั้นนะเขาเจ้าต้องมีเงินจนซื้ออะไรแม่น้องมินตาก็เห็นอยู่พี่น้องเลยเขาเจ้าไปซื้อหลายช่วงนั้นก็เนาะ แต่ว่าอ่าช่วงนี้ ก็เห็นว่าราคาอันน่ะทองคำนี่ก็ถือว่าลดลดอยู่เนาะลดหลายอยู่ได้พี่น้องเลย อ่า ลดหลายอยู่ตามเพิ่นอัปเดตลงอ่ะอยู่ในอันนั้นหั้นนะอยู่ในราคาทองคำหั้นนะ แล้ววันนี้เนาะ อันที่เห็นในคลิปหลายๆนะพี่น้องที่เขาเจ้าเอาลงนะ อันแบบคนเขาเจ้าแบบต่อแถวกันเขาเลยหั้นนะ อ่าก็มีอ่าพ่อแม่ประชาชนบางคนก็ออกมาโพสต์มานั่นว่า เอาทองเอาข้ามไปขายแล้วเสียดายเนาะเสียดายอยากซื้อคืนก็แบบเขาเจ้าบ่บ่ขายแบบนี้หั้นนะพี่น้อง มันแม่นความจริงบ่อันนี้แม่น้องมินตาก็ บ่ได้ไปอ่ะนะ ทดลองตัวจริงเนาะ <laughs> ก็เห็นแต่เขาว่ากันหั้นนะพี่น้อง อ่าบางที่เขาเจ้าก็ บ่มีดอกเนาะสิว่าสิปิดขายนะบ่แม่นบ่ว่าบ่พี่น้องเลยเนาะห้างทองใหญ่ๆก็สิปิดขายมันเป็นไปบ่ได้บ่มันก็สิเป็นไปได้บ่หั้นนะ อัน ก็แม่นอยู่ว่าราคาทองช่วงนี้น่ะ ลดลงเนาะแต่ว่า ในกรณีที่เฮาไปซื้อน่ะมันก็บ่ปานนั่นนะพี่น้องมัน มันก็สิบ่ลดบันไดได้ซาแต่เก่าเนาะซาแต่เก่าที่แม่น้องมินตาไปถามหั้นนะ อัน อ้าวก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาอยู่เนาะว่าแม่น้องมินตาบ่ได้ไปขายทองคำบ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิเอาทองมาแต่ไสเนาะไปขาย <laughs> คันมีเงินก็สิไปซื้อไว้หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงช่วงเพิ่นลงนี่เนาะ แต่หากย่านแต่เพิ่นลงบ่หลายพี่น้องเอ้ย เวลาเจ้าเข้าไปซื้อ เวลาเจ้าของเข้าไปซื้อ ขึ้นคือเก่าหั่นนะพี่น้อง มันเลยเป็นอัน อันเป็นกระแสซื่อๆเนาะเฮ็ดเฮ็ดอันมันคือเฮ็ดคือหั่นนะคันสิเว้าแล้วก็ได้ อ่าคันสิเว้าง่ายๆก็คืออันน่ะคนลาวเฮานี่ อันนี้ไซเนาะคันสิเว้าแล้วก็นิสัยเนี่ยอยากเฮ็ดแบบตามๆกันพี่น้องเลย อ่าเฮ็ดตามๆกัน ก็คืออัน เห็นหมู่เอาไปขายตัวอย่างคือทองนี่ก็เนาะเห็นหมู่เอาไปขาย อ่าเพราะว่าราคาทองลง เพิ่นน่ะคิดย่านมันลงไปเรื่อยๆหั้นนะพี่น้อง อ่าคิดว่าย่านมันลงต่ำลงต่ำเพราะว่าราคาเพิ่นซื้อสูงแล้วหั้นนะยกตัวอย่างว่าซื้ออ่า สามสิบล้านแบบนี้เนาะมันก็ยับลงเลยแบบนี้มันยับลงเศร้าเจ็ดเศร้าอ่านะเศร้าแปดเศร้าเจ็ดแบบนี้หั้นนะเพิ่นละคิดย่านมันยับลงฮอดเศร้าฮอดสิบห้าล้านแบบนี้ เพิ่นละย่านรูปแห้งเนาะผู้เพิ่นซื้ออ่าราคาสามสิบล้านหั้นนะ ก็เลยพากันเฮเอาไปขายแล้วบัดนี้ <laughs> เอาทองคำน่ะไปขายพี่น้องเลยเนาะ อ่า แล้วก็ บางบางท่านเพิ่นก็ไปซื้อเนาะบางคนเขาเจ้าก็ไปซื้อ บางที่เขาเจ้าก็ไปแลกไปซื้อไปขายให้แหละซับปนกันไปให้แหละเนาะตามเห็นในคลิป อันว่าที่หลายๆคนเอาลงหั้นนะแต่ว่าอยู่แถวเซโนนี่ก็ธรรมดาอยู่ได้พี่น้องก็ธรรมดาอยู่คือเก่าอยู่เนาะ อ่าคนหั้นนะตามปกติอยู่อ่าช่วงขึ้นนี่ก็หลายเนาะช่วงอันนั้นก็คนหั้นนะคนในห้างทองคำหั้นนะ ก็ถือว่าผู้เขาเจ้ามักซื้อมักขายหั่นล่ะเนาะอ่าไปก็ได้ผู้บ่มีก็ ก็บ่ได้ไปดอกคันสิว่าแล้วก็ผู้เพิ่นผู้เพิ่นมักหลิ่นทองเนาะทองคำผู้เพิ่นมักซื้อ อ่าผู้มักซื้อแบบกินเอามาอ่ากินกำไรแบบนี้หั้นนะพี่น้อง <laughs> อ่าบ่ซาดอกเนาะซาอันผู้บ่มีหั้นนะพี่น้องเอ้ยผู้บ่มีทองบ่มีหยังก็ อยู่ไป สิขึ้นสิลงก็ปกติธรรมดาอยู่ได้เนาะถ้าอันซาอันใจของพี่น้องมินตาหั้นนะพี่น้อง มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นอยู่ทางภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ อ่ามาโอ้มาลมกันทุกคนเลยอ่ายามเช้าๆเนาะอยู่ตามบ้านนอกคอกนามื้อนี้ก็พี่น้องมินตาก็อยู่หน้าคือเก่าก็หลังจากที่อ่าโอ้ลมน้ำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ว่าสิไป อ่าเกี่ยวฟือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เกี่ยวต้นฟือเนาะ อ่าต้นที่มันน่ะนะอยู่ในเกิดอยู่ในอ่านะหนองฟายหั้นนะพี่น้องเฮาเกี่ยวมาแล้วก็เอามาไว้ตามสาดหั้นนะ ตามสาดเห็นเพิ่นงามแล้วก็เลยสิเกี่ยวไว้เนาะบางทีก็พุ่นละฤดูฤดูแล้งพุ่นละสิได้ตำ อ่าสาดหั้นนะพี่น้องเอ้ย สาดเฮาไว้ปูแถวเทียงให้เทียงนานี่แหละเนาะ เพราะว่าอยู่ตามชนบทเฮานี่ก็ยังใช้สาดอะนะเฮาตำเอาเองอยู่เนาะบัดเป็นเวียกเป็นการก็พอได้ใช้อยู่พี่น้องเอ้ย อ่า ก็ สำหรับอานาอยู่ตามอานาทงไห้ทงหน้ากะการใช้ชีวิตกะสิเรียบง่ายไปอีกแบบพี่น้องเลยตื่นมากะแบบนี้แหละเนาะปล่อยงัวปล่อยควายเลี้ยงแล้วก็ หาอยู่หากินตามธรรมชาติบางมื้อก็เข้าไปซื้อเอาอยู่ตลาดมาไว้กินแบบนี้นะพี่น้อง แล้วก็เมื่อวานนี่ก็เข้าไป เอาไปเวียกน้อยนึงกะ ก็ซื้อเข้ามาไว้อยู่เนาะเนี่ยอยู่เนี่ยกินก็ได้ก็ สินค้านี่ก็ถามว่ายังแพงบ่ก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ทันได้ลงบ่หรือเพิ่นสิขึ้นเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ อ่าซื้อไปเรื่อยๆผู้ซื้อก็ได้คือเก่าตามเคยพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องมิตาก็เห็นได้หลายทานเพิ่นเอาลงเห็น อ่าทาง YouTube เห็นข่าวทางอ่าหลายๆส่วนหลายก็ทางฝั่งไทยเพิ่นก็เอาลงคือกันพี่น้องเอ้ยอัปเดตเนาะเกี่ยวกับ อ่าราคาทองคำแต่ละมื้อหั้นนะ คือก็คือเมื่อวานนี่ก็ยับขึ้นอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะ มันก็บ่คือเก่าดอกแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะนะอ่าเฉพาะผู้มักซื้อมักขายทองคำเนาะก็คือสิใจแบบอ่าบ่อยู่กับเนื้อกับตัวละบางท่านก็ได้บางท่านก็อยากไปขายบ่อย่ามันลงแห้งแบบนี้นะบางท่านก็อยากมีเงินเนาะก็คือแนวความคิดของแม่น้องมินตานี่ถ้ามีเงินพี่น้องเอ้ยก็อยากไปซื้อไว้อยู่ในช่วงเพิ่นลงนี่เนาะเพราะว่า อ่า ทองคำนี่มันก็เป็นสิ่งที่มี อ่าค่าเนาะว่าแล้วก็เป็นการสะสมเงินก็แม่นถ้าเฮามีเงิน อ่าไปซื้อมาไว้นี่ก็ยิ่งเป็นการดีพี่น้องเลยเพราะว่า คืออ่าอยู่ทางอ่าสปปลาวนี่ส่วนหลายนี่ถ้าไผมีลูกชายหลายแห่งอาณานักใจพี่น้องเลยนักใจนักใจยังเพราะว่านักใจเวลาเขาเจ้าแบบอานะ ไปเอาลูกเอาเมียเนาะเอาเมีย เขาเจ้าสิมักเว้าคาดองน่ะสิมีคำทุกคนเลยพี่น้องเอ้ยสิเว้ามีราคาทองคำทุกคนเลยเนาะ บ่คือได้คือสมัยก่อนน่ะบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตกมาสมัยใหม่นี่เขาเจ้า อ่าเว้าทั้งเงินแล้วก็มีทั้งคำหั่นน่ะมันลด เป็นอันหลายเนาะคาดองก็ได้เพราะว่าราคาทองนี่มันแฮงสูงกว่า อันอีสานอีกเนาะเพราะว่ามันมีค่าหั่นน่ะ อ่าก็คือยกตัวอย่างคือหนึ่งบาทนี่ก็มันก็เศร้าสามสิบล้านเลยเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าบางท่านเพิ่นสิเอาเฮาสองบาทพุ่นน่ะอ่าเว้าใส่กับคาดองหั้นนะบางท่านนี่เว้าคาดองสองบาท แต่ว่าเพิ่นยืนอยู่อ่าหนึ่งบาทแบบนี้หั้นนะ ฉะนั้นแหละผู้ใดมีลูกชายนี่ก็ อ่าช่วงราคาทองลงนี่ หรือว่าถ้ามีเงินน่ะพอไปซื้อมาเก็บไว้อยู่ได้พี่น้องเลยเนาะเวลาลูกเต้าแบบ <coughs> เอา เวลาลูกเนาะเอาลูกเอาเมียแบบนี้นะเราจะได้มาอันนั้น เอาดึงออกมาโลดมันสบายเนาะอ่ากับปัญหามันก็อยู่ที่อันมันยากนะบ่มีเงินไปซื้อแหละพี่น้องเลย ถ้าว่าสมมติว่ามีเงินหานะเนาะ อ่าเฮามีเงินอยู่แบบนี้หานะ ในช่วงเพิ่นลงนี่พอซื้อไว้อยู่ เพราะว่าอ่า เรื่องคาดองอยู่ทางลาวเฮานี่ส่วนหลายนี่ถ้าว่าเว้าออกมาเป็น อ่ายกตัวอย่างคือค่าดองสักห้าล้านแบบนี้เนาะเพิ่นยืนเพิ่นให้ยืนอ่าสิบห้าล้าน มันก็ต้องมีคำอยู่แล้วหั้นนะทุกคน อ่าบางที่ก็ให้ยืนสองสลึงแบบนี้ แต่ว่าหนึ่งสลึงนี่บ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้นะเขาเจ้าให้ยืนหั้นนะ อ่าแต่แต่ก่อนนี่อ่าประมาณ อ่าช่วงแม่น้องมินตาแต่งงานหั่นเนาะหรือว่า ประมาณสิบกว่าปีก่อนหั่นนะพี่น้องบ่มีได้ทองคำ เนาะเพิ่นเพิ่นเว้าค่าดองนี่บ่ค่อยมีแบบคนบ้านเดียวกันเอากันแบบนี้นะแต่ว่าเขตนอกเนาะจากหรือว่าบ้าน อายุตัวอย่างคือบ้านของแม่น้องมินตานี่ไปเอากับอาณาแขวงอื่นหรือว่าเมืองอื่นนี่เขาเจ้าจะเว้าทองคำอยู่อ่า เมื่อก่อนหั้นนะพี่น้องเลยแต่ว่า อัน มาตกมาปัจจุบันนี่นะบ้านเจ้าของก็เอาคำแล้วเนาะอ่า ราคาอันว่า <laughs> อ่าค่าสินสอดนี่ก็อยากซ้ำกันกับเขตนอกพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้นะ เขาเจ้ามันจักสิว่าจังใดเขาเจ้าว่า เงินมันหาง่ายกว่าแต่ก่อนเขาเจ้าว่าแบบนี้นะพี่น้องราคาอันนะค่าดองสินสอดนี่เขาเจ้าเอาแพงได้เนาะ แต่ก็ยังมีบางเขตบางบอนนี่ก็แห้งแห้งแพงกว่าบ้านแถวบ้านของพี่น้องมินตาอีกเนาะแถวแขวงขมวน ก็แพงพี่น้องเลยค่าดองค่าสินสอดนี่ มีบางที่นะมีฮอตโตควายพวกเขาเจ้าว่าเอานะเนาะ แต่ว่าลงไปทางใต้เด้อพี่น้องเลยอ่าแถวทางใต้แถว อ่า ภาคใต้ของลาวนี่ก็อ่าบางแขวงนี่ยังยังธรรมดาอยู่เนาะยังธรรมดาอยู่ค่าดองสินสอดนี่ยังถือว่าธรรมดาอยู่ได้ อ่าแต่ว่าอ่า มันก็บ่สม่ำเสมอไปเนาะอยู่แต่ละแขวงพี่น้องเลยอยู่ทางลาวเฮาก็ได้อ่าเรื่องค่าดองสินสอด อาจจะแตกต่างกันกับทางฝั่งไทยหลายเนาะเพราะว่าทางฝั่งไทยนี่บางที่เขาเจ้าก็บ่มี อาจจะบ่เว้าอ่านะเรื่องทองคำเนาะเขาจะจะเว้าเป็นเงินเลยแบบนี้ค่ะนะแต่ว่าทางลาวเขานี่ขาดบ่ได้ก็คือทองคำนี่แหละเนาะฉะนั้นคือช่วงนี้ราคาทองอันลงนี่ก็ถ้ามีเงินมีคำก็พอไป อ่าซื้อมาโฮมไว้อยู่เนาะพี่น้องเลยก็คือพี่น้องมินตานี่ก็มีอยู่ลูกชายคนหนึง อ่าแต่ก็ จักสิว่าจังใดล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นลงในนี่ก็เฮาบ่มีเงินก็บ่ได้ไปซื้อคือเก่าเนาะ <laughs> เพราะว่าเห็นในคลิปในอันโซเชียลเพิ่นเอาลงหลายหลายพี่น้องเอ้ย อันหลักๆนี่ก็ อ่า ผู้เบิ่งอันคลิปผู้เบิ่งอะนะ YouTube เบิ่ง Facebook หลายเลยเนาะเห็นโมโพสต์ลงว่าคำลงคำลงคำลงแล้วแบบนี้นะก็เลยแบบ เฮ้ยว่าตกใจเลยเนาะสิลงไปฮอดใส่เด้ว่าซั่นไปขายก่อนเนาะเพิ่นน่ะว่าสินะพี่น้องเอาไปขายก่อนเนาะย่านบ่ได้ราคาแบบนี้นะ ยกตัวอย่างว่าซื้อสามสิบล้านแล้วมันลงฮอดสิบสี่สิบห้าล้านโอ้ลุบหลายแล้วเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยเอาไปขายแบบนี้หั้นนะพี่น้องแต่ว่าบางท่านเพิ่นก็อ่า เกิดอันแบบสุกเสริญในลีเนาะเพิ่นก็เอาไปขายเพราะว่าอันเพราะว่าเฮามีความจำเป็นด้านเงินเด้ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยแต่ละคนแนวความคิดของแต่ละคนบ่บ่คือกันเนาะอ่าบางท่านเพิ่นก็ อ่าไปซื้อไว้เนาะในช่วงค่ำลงแบบนี้นะบางท่านอันนี้นะแต่บางท่านเพิ่นก็ อ่า ไปขายออกเนาะเพราะว่าเพิ่นย่านเพิ่นย่านมันลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะบางท่านเพิ่นก็ซื้อมาเก็บไว้ตุนไว้เอาไว้ขายช่วงทองขึ้นเนาะ มันก็แนวความคิดของแต่ละคนพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่สามารถแบบอ่า ไปหามความคิดของแต่ละคนได้เนาะก็คือการกับเฮาเบิ่ง YouTube เบิ่งโซเชียลแหละบางท่านก็เบิ่งแล้วก็ อ่าเอาไป ปฏิบัติอีหลีหั้นนะพี่น้องเลยแต่ว่าบางที่มันก็อาจจะบ่ อ่าเป็นผลดีเนาะเพราะว่าการ เบิ่งอะนะคลิปเบิ่งหยังนี่ก็มันก็มีสองแง่สองด้านได้พี่น้องเลย อ่าก็คือการกับเฮาเบิ่งเฮาก็เฮาต้องมีสติเว้าง่ายๆเนาะอ่าบ่แม่นสิแบบเออเห็นแบบมันเฮอแบบใดเฮาก็เฮอไปนำหั้นนะมันก็บ่แม่นล่ะพี่น้องเอ้ยเฮาต้องมีสติ <laughs> เว้าง่ายๆเฮาต้องเบิ่งให้มีแบบ อ่า ให้มีมีทั้งสองด้านว่าซั่นซะเนาะเฮาต้องเบิ่งอ่าอยู่ในข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันว่ามันเป็นแบบใดแบบใดมันไปแบบใดเนาะเอาจังจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาโอ้มาร่วมกันในยามเช้าๆเนาะอ่ากับพี่น้องวินตาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้บ่น่าเพิ่นออกไปทำคลิปข้างนอกกับป้าเพิ่น เพิ่นละไปบ้านหน้าแพกเพิ่นละพี่น้องเอ้ยกับ อ่าทางอันน่ะ ลุงเพิ่นเนาะ <laughs> พี่น้องวินตาน่ะนั่งรถไปไกลแล้วเมื่อยพี่น้องเอ้ยก็เลยเฝ้างัวอยู่หน้ามื้อนี้ อ่ามื้อนี้ก็ เห็นว่าบรรยากาศครึมๆแน่ก็เลยแบบ เอ่อเย็นฝนตกเนาะอีกอย่างก็อยู่กับลูกแน่พี่น้องเอ้ยมินตาแน่แล้วก็น้องเกี้ยงอยู่หน้าเนาะ อาจังใดก็สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี่แม่น้องมินตาก็จะได้ขอจบก่อนเด้อทุกคนเด้อเนาะมาโอ้มาลมน้ำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าจังใดก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปเบิดสมองสบอนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ อันใดที่แม่น้องมินตาเว่าไปบ่สมมาพาควรผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะ เอาไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้อวยพรใช้ให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหาเงินหาข้ามให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ๋ยไว้พบกันในอีกคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี